เอ สงสัยจะมีงานด่วนเกิดขึ้นนะคะ พอรัฐบาลเขมรได้สั่งสร้างห้องน้ำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นต่ำต้องมีถึง หกร้อย ห้อง จึงทำให้คนเขมรเนี่ยต้องเอาถังสีที่ไม่ได้มาตรฐานมากลายเป็นบ่อคลี่ซะงั้น ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้าหงอกชวนรู้เช่นเดิมนะจ๊ะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าหากทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ ก็ยกนิ้วกันขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณงามๆมากค่ะ ส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ แอดก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของคนเขมรที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่เลยค่ะ โดยในช่วงนี้มันกำลังจะเข้างานเทศกาลน้ำพระราชทานของคนเขมรเขานะ ซึ่งแอดเนี่ยก็พยายามหาข้อมูลดูแล้วว่าไองานเทศกาลพระราชทานของเขมรเนี่ยมันคืองานอะไร แต่แอดก็หาข้อมูลไม่เจอค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ feel งานลอยกระทงบ้านเราหรือเปล่า เพราะระยะเวลาและวันเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลย แต่พวกเขาก็ใช้ชื่องานว่างานเทศกาลน้ำนะ ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์บอกให้แอดทราบด้วยนะคะ ซึ่งมันจะมีจัดทั่วประเทศเลยนะ แต่ว่าจัดวันไหนเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกไว้ เขาแค่บอกเอาไว้ว่าใกล้ถึงวันแล้ว เพียงแต่มันจะมีอยู่สถานที่หนึ่งที่มีชื่อว่าสถานที่ Royal Water นะคะ เห็นเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่จัดใหญ่ที่สุดในกัมพูชาเลย น่าจะเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับพระราชวังของกรุงพนมเปญนั่นแหละ เพราะเขาบอกว่าในบริเวณนี้จะจัดงานใหญ่ที่สุด เพราะมันจะมีทั้งแม่น้ำ มีกิจกรรมทางน้ำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย รวมถึงมีการแข่งขันที่สามารถให้เข้าร่วมแข่งขันกันได้อีกด้วย แล้วก็ได้มีการเปิดเผยจากนายซูซาวอน ซึ่งเขาก็คือผู้อำนวยการสวนและพืชกรมโยธาและการขนส่งณกรุงพนมเปญ เขากล่าวว่าในตอนนี้เนี่ยด้วยการที่เจ้าหน้าที่ของพนมเปญประชุมกันหลายต่อหลายครั้ง แล้วเห็นว่าการจัดงานในครั้งนี้น่าจะเป็นการจัดงานที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีการจัดงานมา และน่าจะมีผู้เข้าร่วมงานทั้งชาวเขมร รวมถึงชาวต่างชาติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ดังนั้นการจัดงานในครั้งนี้จะต้องพร้อมทั้งพื้นที่ที่จัดงาน โดยที่ที่จัดงานนะคะจะต้องมีการบูรณะบริเวณโดยรอบใหม่ทั้งหมด รวมถึงเส้นทางที่จะเดินทางเข้างาน จะต้องมีการเคลียร์ และรวมถึงเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องขี้ๆเยี่ยวๆนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญแทบจะที่สุดเลยก็ว่าได้ เนื่องจากถ้าหากนักท่องเที่ยวเดินทางมามากมายก่ายกอง แล้วดันไม่มีห้องน้ำให้เขาเข้าเนี่ย มันอาจจะเกิดความวุ่นวายได้ ก็เลยได้มีการสั่งการด่วนค่ะ ให้ทุกๆหน่วยงานเนี่ยเร่งที่จะสร้างห้องน้ำให้เสร็จก่อนถึงวันงาน และเป้าหมายของห้องน้ำที่จะสร้างเนี่ยก็คือขั้นต่ำอยู่ที่ หกร้อย ห้อง เอาไว้บริการประชาชน เพียงแต่ถ้าตรงไหนที่สร้างไม่ทันอะไรยังไงก็ตามแต่ ก็ให้พยายามหาห้องน้ำเคลื่อนที่เอาไว้รองรับให้ได้มากที่สุด แต่ประเด็นเนี่ยก็คือในตอนนี้เขาบอกว่าหาห้องน้ำที่เป็นแบบเคลื่อนที่ได้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้องเท่านั้น ส่วนห้องน้ำที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ย รวมทั้งหมดทั่วบริเวณก็จะมีอยู่ประมาณสามร้อยห้อง มันก็ยังขาดอีกเกือบประมาณสองร้อยห้องเลย ก็เลยมีการสั่งการตรวจว่าในช่วงช่วงนี้ก่อนที่จะถึงวันงานให้สร้างห้องน้ำเป็นการด่วน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม จะเป็นห้องน้ำแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้เสร็จทันเวลาก็พอ ซึ่งหลังจากที่มีการสั่งงานไปนะคะ ก็เลยมีช่างจำนวนมากกว่าสามร้อยคน รีบวิ่งโล่เข้ามาทำส้วมกันเป็นการด่วน และสิ่งที่เห็นก็คือส้วมที่ทำเนี่ยเป็นแบบส้วมซึม รู้สึกว่ามันจะมีการขุดบ่อกันเป็นทางยาวเลยล่ะ และมันก็มีการฝังถังที่เป็นเหมือนถังสีสองร้อยลิตร ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการใช้ เอาตรงๆนะ แอดคิดว่ามันผิดประเภทไปหน่อย เพราะถ้าหากจะเป็นถังเอาไว้ทำส้วมแบบนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นปูนหรือว่าเป็นซีเมนต์หรือเปล่า อันนี้ดันเอาถังสีมาต่อ แล้วก็มีการต่อท่อตามสไตล์คนเขมรเขานั่นแหละค่ะ คือเอาตรงๆ ถ้าทำแบบนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าพอใช้งานจริงๆ แต่เนี่ยกลิ่นต้องเหม็นหมักแน่นอน และประเด็นคือต่อกันแบบยาวเหยียดด้วยนะ แบบเรียงๆๆๆๆกันเป็นตับเลย แอดก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ก็ไม่อยากจะคิดถึงตอนที่ใช้งานจริงเลยนะ ว่ามันน่าจะหอมฉุยกันทั้งงานเลยแหละ อย่างไรก็ตามนะคะ งานนี้เนี่ยหนึ่งปีจัดแค่หนึ่งครั้ง ก็งงๆเหมือนกันนะคะ ว่าจัดแค่หนึ่งครั้งต่อปี แต่ต้องทำห้องน้ำเยอะขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าพวกเขากะจะทำครั้งเดียว แล้วก็ใช้กันไปทุกปีหรือเปล่า ขุดดินเอาถังมาลงกันเป็นจริงเป็นจังเลยล่ะ แล้วถังเนี่ยก็ไม่เหมาะกับการใช้งานด้วยนะ แล้วถ้างานนี้มันจบลงแล้ว ห้องน้ำที่ทำเตรียมไว้ตอนนี้จะเอาไงต่อล่ะ คือจะปล่อยร้างไปเลยเหรอ หรือยังไง อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะมีงานจัดต่อบริเวณนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะ ยังไงก็คงต้องรออัปเดตจากทางประเทศกัมพูชากันอีกทีนึง แต่ที่มันแน่นอนเนี่ยก็คือคนเขมรเขาเป็นจริงเป็นจังกับการทำห้องน้ำนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ จริงๆเอาตรงๆนะ แอดคิดว่าปีนึงจัดงานหนึ่งครั้งเนี่ย น่าจะพยายามหาห้องน้ำที่มันเป็นแบบเคลื่อนที่มาใช้ มันน่าจะสะดวกกว่านะ ถ้าในประเทศไม่เพียงพอเนี่ย เอาตรงๆก็หาเช่าจากประเทศข้างเคียงมาก็ได้ จากประเทศไทยหรือว่าเวียดนามเอามาใช้งานก่อนก็ได้ หรือว่าพวกเขาไม่อยากจะขอเช่าจากเพื่อนบ้านในการจัดงานครั้งนี้ เพราะมันดันมีภาษาไทยกับภาษาเวียดนามติดอยู่หน้ารถนะสิ แล้วรู้สึกไม่ดีหรือเปล่า คือเรื่องนี้เนี่ยมันแก้ไขได้นะ ก็แค่เอาสติกเกอร์ไปติดทับอะไรก็ว่าไป ติดไปตามธีมของงานก็ได้ แต่เนี่ยดันเลือกที่จะทำห้องน้ำแบบเป็นจริงเป็นจังซะงั้น แล้วก็ไม่คิดถึงอนาคตเลยนะ ว่าเวลาจบงานไปแล้วเนี่ย ห้องน้ำมันจะกลายเป็นสถานที่ร้างในทันทีหรือเปล่า หรือถ้าจะเอาไปใช้งานต่อ แล้วใครมันจะมาใช้ห้องน้ำเยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนี้ล่ะ ทำไว้ตั้ง สองร้อย กว่าห้อง เพราะมันเนี่ยก็ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้ว ในบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่เขตพระราชวัง มันไม่มีใครที่จะเดินดุ่มๆเข้าไปใช้งานได้นะ หรือไม่แน่นะ อนาคตเนี่ยพวกเขาอาจจะมีกิจกรรมจัดการท่องเที่ยวเกี่ยวกับห้องน้ำสองร้อยห้องนี้ก็เป็นได้นะ อันนี้ขอแซวนิดนึงเนาะ ส่วนสำหรับเรื่องการจัดงานในด้านอื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบ เขาบอกว่าจะมีการปลูกต้นไม้ใหม่ พร้อมกับปรับปรุงพื้นที่ที่ดินบริเวณรอบ ให้มันดูสวยงามสะอาดตา แล้วก็มีการทาสีตึกในบริเวณรอบๆนั้นใหม่ทั้งหมด แล้วก็มีการตัดแต่งต้นไม้สวนดอกไม้ให้มันดูเรียบร้อย รวมไปถึงพวกเสา พวกม้าหิน พวกสิ่งของต่างๆที่มันอยู่ในบริเวณนั้น ก็จะมีการทาสีใหม่ทั้งหมด แล้วเรื่องของที่จอดรถเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่ามีสถานที่รองรับเอาไว้เป็นหลักร้อยคันเลยล่ะ แต่ก็ไม่ได้ระบุนะคะว่ารับได้มากสุดกี่คัน หลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ซึ่งสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความรู้เบื้องต้น แอดเนี่ยแค่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งข้อสงสัยเอาไว้แค่นั้น แล้วถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการทำห้องน้ำ แล้วอยากจะแนะนำแอดเนี่ยก็แนะนำมาได้เต็มที่เลยนะคะ ส่วนสำหรับในเรื่องของการจัดงานเทศกาลน้ำในครั้งนี้ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าถ้าใครที่พอจะทราบว่ามันใช่งานเทศกาลลอยกระทงเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกให้แอดทราบด้วยนะคะ ซึ่งถ้ามันเหมือนกันเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะที่เขาเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่องานว่างานลอยกระทงน่ะ เขาเนี่ยใช้คำว่าเทศกาลน้ำพระราชทานแทน ก็โอเคนะคะ ประมาณนี้สำหรับในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็เอาเท่านี้ไปก่อนเนาะ แล้วคลิปก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ขออนุญาตกล่าวคำอำลาแล้วก็ say goodbye เลยละกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ